สวัสดีเจ๊ เอาผมทรงนี้ใช่ไหม ได้จัดให้ ก่อนอื่นเจ๊เอาแว่นออกไป มา เจ๊เอาจริงนะเล็บที่เจ๊ให้มาเนี่ย ไม่ work เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ตัดให้ ไว้ใจนี่ได้ ไม่ต้องห่วงเจ๊ เรื่องความสวยงามขอให้บอก อ่ะ โอ๊ยอุ้ยเจ๊ คิ้วเจ๊หายแล้วอะโทษทีไหนๆมันก็หายละ เอาออกให้หมดเลยเจ๊ เออ เนี่ยเสร็จนี่เจ๊บวชได้เลยนะเนี่ย มา รับรองไม่ผิดหวังเฮ้ยน่ารักว่ะเจ๊ อะไรอีกดีเจ๊ เฮ้ยนี่เจ๊ สักยันต์ให้สักยันต์ โอ้ยธรรมดาที่ไหนเจ๊อันนี้ไหม เออ โอ้ยโทษโทษโทษโดนตาเหรอเอาใหม่ใหม่เออโอ้ยโทษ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  ใส่แว่นนี่ไหมเจ๊ เฮ้ยเจ้าปะเจ๊